อืม
ยัง
อ๋อเรามีสื่อข้างล่างด้วยเหรอ
อะไรนะคะ
มีสื่อข้างล่างด้วย
โอเคยัง
มาเยอะเลย
อ่ะ ค่ะพี่ดอกคุณป๊อปปี้เลยค่ะวันนี้ได้เริ่มเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับ Reset ค่ะการเกิดใหม่ของดวงดาวเป็นยังไงบ้างคะกับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ
ค่ะก็ดีใจมากๆนะคะวันนี้เรามาบวงสรวงแล้วก็มาเปิดตัวนะคะร่วมกับทาง iQIYI นะคะแล้วก็นักแสดงของเราทุกคนเลยค่ะวันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่เราตั้งใจมากๆค่ะ Reset การเกิดใหม่ของดวงดาวเนี่ยก็มีต้องบอกว่าแนวทั้งดราม่าโรแมนติกนะคะแล้วก็ย้อนเวลาด้วยนะคะอยากให้ทุกคนติดตามชมมากๆค่ะ ค่ะ
ความน่าสนใจอะค่ะที่ทำให้พี่หน่องรู้สึกว่าอยากมีซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมา
คือจริงๆเรื่องนอกจากเรื่องสนุกแล้วเนี่ยหนังสือเองเนี่ยก็มียอดอ่านเกือบ10ล้านคนแล้วแล้วก็หลายๆคนบอกว่ารอชมแล้วก็อยากเห็นตัวละครในหนังสือเนี่ยออกมาให้โลดแล่นเป็นตัวจริงซึ่งตรงนี้ก็มาครบแล้วนะคะวันนี้ก็ แบบทุกคนก็เป็นตัวละครที่แบบทุกคนรอชม
ค่ะในส่วนของป๊อปปี้ด้วยค่ะไอชีอีก็เป็น ส่วนหนึ่งด้วยของไอชีเป็นยังไงบ้างคะกับซีรีส์เรื่องนี้
เช่นกัน มันเป็นโปรเจกต์ใหญ่มากๆเลยนะโปรเจกต์นี้จริงๆต้องบอกว่า หัวเรืออย่าง Broadcast Thai Television และพี่หน่องนะครับผมก็นำแบบ IP เรื่องนี้มาซึ่งเป็น IP ที่น่าสนใจมากๆแล้วก็มาพร้อมกับการโคจรของทั้งปอนทั้งปีเตอร์แพนอะไรเงี้ยแล้วก็นักแสดงสมทบอื่นๆที่แบบต้องบอกว่าเรื่องนี้เหมือนแบบตอนเห็นโปรเจกต์ครั้งแรกรู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ที่แบบโหมันจะใหญ่ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยทีนี้พอทำออกมาปุ๊บมันทำออกมาในลักษณะที่ลายเซ็นของ Broadcast Thai Television ยังอยู่หมดอะแล้วก็เรามีการเติมสีสันเข้าไปที่เชื่อได้ว่าจะตอบโจทย์แฟนๆทั้งแฟนๆชาวไทยแล้วก็แฟนๆต่างประเทศด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่น่าจะเป็น ซีรีส์ใหญ่ในช่วงไตรมาสนี้ที่เกิดขึ้นนะครับผมที่แฟนๆทุกคนติดตามแน่นอนครับ
ตัวคุณป๊อปปี้เองมีความคาดหวังกับโปรเจกต์นี้ยังไงบ้างคะ
เอาจริงคาดหวังมากๆนะเพราะว่าโปรเจกต์นี้พอด้วยลักษณะลายเซ็นของ Broadcast เราเชื่อว่ามันจะไปได้แบบลักษณะที่ mass มันอาจจะไม่ใช่ลีลาแบบซีรีส์วายอื่นๆทั่วไปว่าพี่ว่าเรื่องนี้ยังคุยกับพี่หน่องอยู่ว่าแบบช่วงนี้มีซีรีส์วาย on เยอะมากอะไรเงี้ยเราจะทำไงเพื่อให้เรื่องนี้มันแบบได้ใจคุณผู้ชมอะไรเงี้ยสิ่งสำคัญมันคือความแตกต่างจริงๆต้องบอกว่าทุกคนที่ได้เห็นตัวแบบทั้งpilot ทั้ง trailer ในวันนี้นะครับผมก็เชื่อได้ว่าเราจะเห็นความแตกต่างของเรื่องนี้ในรสที่แบบมันต่างจากซีรีส์วายในปัจจุบันและหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยครับผมแต่สุดท้ายมันก็มีความโดดเด่นที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
เห็นว่าไปหลายต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับไอฉียังคงให้บริการ190ประเทศทั่วโลกเหมือนเดิมนะครับผมก็เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราแบบมีความยินดีในการช่วยส่งออกครับผมในการซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็แน่นอนว่าซับไตเติลเรื่องคุณภาพภาพและเสียงต่างๆก็เต็มที่ 100% แน่นอนครับในการ support ซีรีส์เรื่องนี้
แล้วก็มีคำแปลตามภาษา
ใช่ครับใช่ครับซับไตเติลต่างๆแน่นอนแล้วก็คุณภาพคมชัด 4K แน่นอนเพราะฉะนั้นจริงๆก็สูงสุดคุณภาพสูงสุดถ้าเกิดยิ่งเป็นสมาชิก VIP เนาะเราก็จะสามารถรับชมคุณภาพทั้งภาพและเสียงได้ดีที่สุดแน่นอนครับ
ถ้าถามพี่หน่องทำไมถึงต้องมาเป็นสองคนนี้คะน้องปีเตอร์แพนกับ
อ๋อ คือด้วยความสามารถแล้วก็ character ค่อนข้างตรงมากๆแล้วก็สองคนนี้ก็คือทั้งน้องปอนและน้องแพนก็คือมีเคมีที่ดีมากๆก็ต้องบอกว่าเรารู้สึกว่าเขาทั้งสองคนเป็นตัวละครจริงๆแล้วก็พอคู่กันแล้วมันน่าดูมาก
ความสามารถจริงๆนะความสามารถจริงๆคู่นี้แบบ
ความสามารถจริงๆ <laughs> ค่ะ
โอ้โหอ่ะ ผมว่าเวลาเราไปออกตลาดเนาะจะเจอว่าแบบแต่ละคนมีฐานแฟนคลับที่แตกต่างกันมาก่อนอะไรเงี้ยพอมาเจอกันมันกลายเป็นโอ้โหทำไมสองคนนี้มันได้ขนาดนี้นะอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆนะครับผมแล้วก็มาพิสูจน์ได้เลยคาดหวังได้เลยกับการแสดงของทั้งสองคน
ค่ะก็ได้ร่วมงานกันมาก่อนแล้วทั้งสองท่านด้วยอืมค่ะ
อ่ะมาที่อาปอนก่อนค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับเรื่องนี้
โอ้ก็ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าตั้งแต่ที่รู้ว่าตั้งแต่ได้อ่านนิยายแล้วกันเพราะว่าตอนที่รู้ชื่อเรื่องอย่างเงี้ยพอเราไปอ่านดูแล้วแบบยอดวิวเยอะมากๆเลยแล้วแบบรู้สึกถึงความคาดหวังแล้วกันถึงซีรีส์เรื่องนี้ถึงแฟนคลับของนิยายด้วยแล้วพอมีแฟนคลับของซีรีส์ตอนนี้เนี่ยก็ ตื่นเต้นครับอยากรู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงเพราะว่า ทุกคนระหว่างการถ่ายทำก็ได้ทำกันเต็มที่มากๆครับแล้วก็ขอบคุณทาง Broadcast และ iQIYI มากๆด้วยครับที่ให้โอกาสผมและพี่แทนครับผม
อ่ะปีเตอร์แพน
ฮะก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณพี่หน่องนะครับพี่ป๊อปปี้นะฮะ บรอดคาซท์ ไทย เทเลวิชั่นแล้วก็ iQIYI ด้วยนะครับและที่สำคัญขาดไม่ได้เลยก็คือเจ้าของนิยายนะฮะคุณคริสตัลเจดนะฮะอย่างที่พี่หน่องได้บอกยอดวิวนี่เกือบ10 ล้านแล้วนะฮะแล้วก็เรียกได้ว่า มีวัตถุดิบที่ดีมากๆแล้วนะฮะก็ตื่นเต้นมากๆฮะตื่นเต้นมากๆแล้วก็อย่างที่พี่หน่องได้บอกฮะเร็วๆนี้ทุกคนจะได้เห็น ตัวละครทุกตัวที่ทุกคนชื่นชอบมาโลดแล่นอยู่บนซีรีส์อยู่บนทีวีนะครับผมแล้วก็ โหคือตื่นเต้นนะครับเพราะจริงๆนี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมได้ ร่วมแสดงกับปอนเหมือนกันนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าปอนเป็น partner ที่ดีมากๆนะฮะคือเมื่อเราได้เข้าแสดงร่วมกันแล้วได้ผ่านการเวิร์กช็อปมาแล้วผมรู้สึกว่าทุกอย่างมัน ปล่อยฟรีหมดเลยนะฮะแล้วก็ค่อนข้างจะสนุกสนานในทุกซีนที่เข้าร่วมกันนะฮะเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยนะฮะรับรองว่า สนุกไม่น้อยกว่าตัวนิยายอย่างแน่นอนจะมีความลึกมากขึ้นจะมีความกว้างมากขึ้นของตัวละครแล้วก็ นั่นแหละครับสนุกสนานนะฮะสนุกสนานมากๆนะทั้งตอนถ่ายทำแล้วก็หวังว่าตอน on air ก็ทุกคนก็จะสนุกแล้วก็มีความสุขกับตัวซีรีส์ไปด้วยกันครับผม
ให้ฝากกันอีกทีครับติดตามกันได้เมื่อไหร่ยังไงทางช่องทางไหนบ้าง
จะเข้าแล้ว ใกล้แล้ว
ค่ะก็ ต้องบอกว่าเรื่องนี้นะคะ Reset การเกิดใหม่ของดวงดาวนะคะเป็นเรื่องที่เราทุ่มเทมากๆแล้วก็ตั้งใจทำ production เพื่อท่านผู้ชมจริงๆก็ติดตามกันได้2มิถุนายนนี้ค่ะทางช่อง3ด้วยและ iQIYI นะคะติดตามนะคะ
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณมากๆนะครับ
ได้ค่ะ
ครับ